ออกมาใหม่ๆเลยเทิงมอกเทิงโกก
อันแขนรถเนาะ
โอเค แม่น
นี่ งามคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นได ดีใจบ่
ป้าดีใจเลยพี่น้องครั้งแรกในชีวิตแล้วก็แบบว่า
โดยกราบสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวเก่งก็มาอยู่ที่เตาถ่านพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยพากันไปเวียกแน่มื้อนี้ก็หากันมาแต่เซโนพี่น้องเอ้ยพอดีพากันไปเอารถกับลุงพามีแน่แล้วก็กับเอื้อแหลมแล้วก็น้องละตีนำพากันไปซื้อรถมาแล้วก็พากันมาสูดอยู่วัดอยู่วัดป่าเนาะวัดป่าอยู่ทางบรรทัดอิงหังพุ่นแหละแล้วก็พากันขับมาเพื่อนเอื้อน้อยพี่เลยพี่น้องมาเตาถ่านพี่เลยได้มาเปิดคลิปอยู่พี่พี่น้องเพราะว่าเอาเตียงมาไว้อยู่พี่แล้วก็สิพากันมากินข้าวอยู่พี่นํเพราะว่าถ้าได้กินข้าวเพลเลยไปตั้งแต่เช้าๆกันพี่น้องเพราะว่าเพื่อขับรถมาฮอดนะรถไถมันก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าลักพุ่นแหละมีแต่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะไปเบิ่งรถไถเนาะว่าสิเป็นแนวใดหาก็เอามาพี่น้องเอ้ย
เปิดภาพมากันเนาะ
มาเบิ่งน้ำมันมัน
เบิ่งน้ำมันก่อนบ่
แม่น้ำชอดเฮือนบ่ฮอดอยู่เพิ่นใส่ให้ตั้งแต่อยู่ห้านมันพู้น
เออมาก็บ่ได้แวะใส่เลย
บ่มันมาบ่มีปั๊มลืมกายออกจากเซโนแล้ว
พอ ปั๊มบ่มีเบื้องเฮามาหั้นเนาะปั๊มน้ำมันบ่ได้มีเดะ
ปั๊มปั๊มหลักสิบเอ็ดมาก็บ่แวะเลยเนาะ
ใส่เนี่ยเพราะกระเทินล่ะ
แม่น ปั๊มตัวมันมาหลักสิบเอ็ดหั้นเดะป้าบัดนี้พี่น้องคักอันนี้อุ้มลูกอุ้มหลานนำได้นี่นะโอ้อ้าวไอ้เก่งจับก่อน
เฮ็ดหยังวะนี่
ถ่ายก่อนเลย
อ้าว อัดกันให้แล้ว
ได้บ่อืม
อ้าหากะลงคลิปได้สบายดีเด้อ
โดย
ทุกคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งหยังบ่ตื้ม
มาเบิ่งน้ำมันรถเพราะว่า
บ่ได้ใส่บ่กินเนี่ย
บ่ได้ใส่ได้ออกจากเซโนมาเลย
มืดยังใส่ซะ
ลืมแต่ว่ามันก็ยังยังอยู่เพราะว่ามัน
ยังอยู่ก็แสดงว่า
สิประหยัดแหน่
บ่ได้อยู่ผู้อื่น
เพราะมันเป็นจักรน้อยแหน่
ไผทางกันน้อยเพิ่นเนาะ
เครื่อง เครื่องนี้ก็เสียมาแต่เรือนพุ่นแหละพี่น้อง
สบายดีเด้อ อันนี้เป็นกระติกเนาะ กระติกใส่น้ำ
แล้วกระตุกไปใช่เลย
กระโตกเฮาล่างนี่
ล้าง
เฮาล่างไว้อยู่ค่ะเบิ่งสิเอากระโตกมาก่อน
มันก็สิค่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปก็สิใส่เตาถ่านพุ่นแล้ว
พอดีสิพากันมากินข้าวแลงอยู่พี่กินข้าวเพลเป็นข้าวแลงมื้อนี้นะพากันไปเบิดมื้อบ่ได้กินฮอดข้าว
นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นกระโตกซื้อมาให้ไอ้น้อยเนาะ
ล้างเรียบร้อย
อันนี้คู่นี่ก็พอดีไว้ใส่นี่
นั่งกินหลังใส่ไฟ
ที่หาบน้ำพี่น้องเพราะไอ้น้อยเพิ่นมักหาบน้ำเด้
แม่น
หาบน้ำน้องเนาะ
มาหดถ่านเพิ่น
อืม
พอดีได้เอาเครื่องนี้มาให้เอื้อน้อยก็เลยได้มาพี่เลยพี่น้องเทิงเตียงเทิงหยังเพราะว่ามันบ่มีเวลาแก่แต่กี้นะรถก็บ่มีก็เลยมีหลายเวลาแล้วก็เอามาเลยเพราะว่าได้รถแก่
แม่น ว้าพี่น้องคักอีหลีบัดนี้
มากะสูตรคักแน่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเอามาล้าๆได้อ
เอามาจากวัดป่าเด้อ
ผ้าผูกแขนก็มี ผูกข้างเบื้องนะเพิ่นผูกผ้าผูกแขน
ผูกแขนรถเนาะ
แม่น
นี่ งามคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นใด ดีใจบ่
ป้าดีใจแหล้วพี่น้องครั้งแรกในชีวิตแล้วก็แบบว่า ก็พากันคิดเนาะพี่น้องช่วงอันที่ว่าเราไปตัดไม้แล้วบ่มีรถหั้นนะพากันคิดว่าแบบบัดเรามีเงินว่าแล้วก็เนาะ
แม่น แม่น
แต่บ่รู้ว่ายามใดเพราะว่าเราก็พากันหาก็คือเห็นนี่แหละหาบ่ได้หยุดพี่น้องบ่แม่นว่าสิบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อเนาะก็พากันเฮ็ดพากันหาอยู่แต่มันก็ใช้จ่ายในครอบครัวคือเพิ่นว่าหั้นแหละถ้าว่าเราสิเอาเงินส่วนนั้นไปดาวน์ไปซื้อก็
แม่น
มันบ่กุ้มอยู่กุ้มกินพี่น้อง มีแต่ว่าเพิ่นซื้อให้เนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดเนาะอันน่ะเบิ่งถ่ายท่าเด้ออย่าไปเอา
อืมที่ เพิ่น อยากไปนำแม่คิดฮอดแม่ ไปน้อยแล้วก็ไปหาฟืนเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้ พาไปแต่เช้าพู้น แล้วก็ให้เพิ่นหาฟืนแล้วก็ไปเลย เขาบ่าวเก่งกับน้องราตรีก็พากันไปฮอดเซโนพู้นมื้อนี้
อันนี้สิเป็นตาได้เนาะนี่เวลาเขาติดผู้บ่จังจังเห็นนะ
แม่นติดแล้วมันก็สิมี เราก็ซื้อสวิตช์มาใส่เองก็ได้เพิ่นให้มาใส่สวิตช์นั่นเด้
เอ อ
นี่ๆข้างนี้ข้างนี้
ข้างพี่บ่
อันเด้มันสิมีตาต่ำตาสูง
อืม
มันสิมืดๆนะพี่น้องมันค่ำแล้ว
แม่น
เด้
ค่ำแล้วนะ
เราซื้อสวิตช์มาใส่เอา บ่ใส่ก็มีแต่ซบเอาซบเอาก็ได้เราอยากได้ตาใดบัดเราติด
เออ
สิเป็นยี่ห้อ คูโบต้าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
สิเป็นสิปั๊ม ลายบัดนี้นี่ เด้
แก้อันนี้ออกมาแล้วก็จังมาปัดอันนี้เนาะบัดเฮาเมื่อเนาะ
ใช่เออสิมีขี้เหงื่อเตาถ่าน
ใส่ใส่แผ่นเลย ค่ำเลย มืดแล้วพี่น้องเอ้ยทาง
มันมืดละมากละ
เห็นอยู่บ่บัดนี้
ก็เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เออ โทรศัพท์ก็มันสิแบบบ่นะปานใดนะพี่น้อง
สิมีขี้ถ่านมีหยังเด้อเพราะว่า เตาถ่านขี่รถมาแล้วมันลุ แต่ว่าบ่ได้แตกหรอกแต่ว่าอันกันความร้อนมันออก
บัดเฮาเมื่อจังอัน บัดเฮาเมื่อจังเอาลงเนาะ
แม่นมันสิมันเปื้อนเอา นำทางอยากเอาลงดอก
เฮาปัดก่อนจั่งเอาลงพี่น้อง เพราะว่าอัน สิเอาเมือเรือนเนาะเพราะว่าอันสิไปไปหันน็อตอิหยังอยู่
แม่น
น็อตตัวใดมันบ่อันนั้นก็หันแปลงเอาหั้นแหละ เพราะว่าในสิ่งที่เราอยากให้มันแน่นเนาะว่าแล้วก็เสริมเอา
แม่นไปหั่นไปเจียแบบคือในมือเจ้าหั้นก็ได้ตัดเอาแบบน็อตยาวเกินน่ะ
แม่น
กับคมมันนำสิได้เอาหินเจียมาขัดก่อน
คักเด้อพี่น้องบัดนี้
แม่น
รัวเงิน
สิได้ สิได้ตื่นคัดแต่เช้าพู้นแหล้วนี่ย้านมันปักมือผู้เจ้าแล้ว มีเหล็กมีหยังพร้อมที่มันยาวออกทางนี้ก็มีเด้ มันยาวเกินเราบ่ตัดก็บ่ได้แบบแก่ ข้าวแก่น้ำไปสีก็แบบมันเกาะกระสอบ เป็นไดพี่น้องงามบ่พู้ออกมาใหม่ๆเลยเต็งมอกเต็งโกก
อันนี้หยังเกาะเพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยัง อันฉลองรถใหม่เลยพี่น้อง
<coughs> แม่นสิมาฉลองกันอยู่นี่เลย เพราะว่าเอาเครื่องมานี่ก็เลยมาหยุดอยู่นี่มันสิค่ำอยู่นี่นะ เป็นจุดกลางแน่
โดย
มาอยู่ที่ตุบไอ้น้อยพี่แหละ
มากินข้าวพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้เนาะ
ฮะกินข้าว
พามาเบิ่งรถใหม่เพราะว่าพากันขี่มาแล้วก็เอาเครื่องอิหยังลงแล้วแล้ว
แม่น
แล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วบัดนี้ ข้าวเที่ยงแหละ
ข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงเลย
ข้าวเที่ยง <laughs> ข้าวแลง
เพราะว่าตอนเที่ยง
พากันไปเบิดมื้อเพื่อเพิ่นประกอบเพิ่นหยังแล้วก็เพื่อมาก็พอดีค่ำเพื่อไปสูตรไปหยัง
ได้อาหารดีเนาะมื้อนี้เนาะ
มาเอาข้าวไหม้ด้าเอาหามเตียงไปพุ่นเป็นหยังอ่ะนะฮะ
หามไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
ห้ามก็ได้มันไกลไผ
เออไป ไปลูกคนไม่เท่า
เบิ่งหามไปก่อนพี่น้อง
หามเตียงเขาก่อนมากินข้าวสามัคคีพี่น้องไอ้มื้อนี้
ยังมาทางนี้
กินข้าวแลงจักข้าวแลงจักข้าวเพล
โอเคประมาณนี้แหละเอ้ยผักแล้วบัดนี้เนาะมีไฟโซลาร์เซลล์เลย
มันอยู่ ไกลไผ แม่น
เห็นอยู่บ่
เห็นมีไผโซลาร์เซลล์
แจ้งอยู่เนาะ เออ
ไผละส่องใส่
ได้ได้เลย แต่บ่เอาไปตอบทางแสงนั่นแฮงมันสิบ่เห็น
ว้ายด่านี่นานเศร้าถ้าเขาเห็นอีกสองปีนี่แหละ
เพิ่นเป็นโดนแล้วได้เพิ่นบ่สบายโดนแล้ว
จะซื้อยาให้ร้านกินหมูไปจอย
ได้หยังน้อฉลองนี่เนาะ <laughs>
ป้าพี่น้องมื้อนี้หันกระโตกใหม่ อันนี้ก็ใหม่ได้นี่ฮะ
ใหม่ทุกอย่างติ
สองอย่างนี่ใหม่เบิด
มีแต่ใหม่ๆได้มื้อใด
แม่นนี่ป้าเฮาพี่น้อง
เป็นช่ำมันเป็นช่ำเหือแล้ว
ระวังเป็นวัณโรคเด้อป้าหึงนะ
ไปชักยาให้ใช่ไหมไปกวดอยู่ห้องหมอใหญ่นี่จ้ะ
เหือแล้ว
พัน
แต่เฮาไปอั่นซอยเพิ่นน่ะแม่นบ่ยายจ้อย
ปลานิลพี่น้องเอ้ยพู้
เจ้าดื้อ
โดย
ยังบ่เซาซ้ำมันไอนะ
เด้อบ่ให้ดื้อ ไอตลอด
มาเด้อมาเด้ออย่าพาวอย่าพาวให้เพิ่นว่าเขามีจัดก่อนมานั่งท่ามานั่งท่านี่แหละคนดื้อคอยได้นี่
เป็นหยัง
อ่านี่ไม่น้องนี่เห็นกันดังไพ่
ข้าวปุ้นเนาะเป็นพันธุ์ข้าวปุ้นแม่จ้อยกำลังปรุง
มีอันเดียวเตรียมมีอันเดียว อยากลงไปช้าลงไปเลยมันดื้อบ่ลง
แม่เฒ่าก็กินข้าวแลงนำกันอยู่พี่ก็ยังเมื่อสบายดีเด้อแม่เด้อ
กินข้าวแลงจากเมื่อแล้วไหมครับ สบายดีไหมเท้า
สบายดี
กูกล้อง
<laughs>
ไม่เอาเห็นกล้องมันมืด
แม่บ่เห็น
มาเด้อมาเด้ออย่าพาไปลูกอย่าพาไปใกล้ลูก มานำ
นี่มันแถมมาพี่น้อง
มีของแถมนำ
แถมมา
แถมข้าวปุ้น
อันนี้ใส่เลยบ่
ไปเลย
อืม น้ำจิ้มพี่น้อง
เออ
เห็นอยู่บ่
เห็น
น้ำมะขามเปียก
สีมืดๆแน่
ได้เฮานั่งก่อนเด้อบ่บ่โง่ยบ่บ่เก่ง
บ่ง่วยมีทางนี้ก็มี
ข่อยแฮ่งหนักซ้ำ
ถ้าอยู่สองทางแล้วบ่ง่วยดอก
เตียงมีอันเดียวเนาะ
แม่น เอามาดูแม่เฒ่า เด้มาพี่ ไปนั่งอยู่เลยล่ะผู้ไปนั่งทางแม่เฒ่าพุ่นไป
<laughs> มานั่งพี่
นี่หนัง
มาพี่ละติ
ทางนี้
ขอบคุณอ้าวงามมาเลยพี่น้อง
อ้าว
อืม เพิ่นซื้อตื้มอยู่สองโล มาฝากท้องเพื่อนสาวน้อยได้มื้อนี้ให้พี่น้องเอ้ย อืมทำมือบ่เก่ง ยืนกินคือทหารนี่เด้อ
แมน
ยืนอ้ามจังแซ่บ
บ่เฮาก็ต้องเคลียร์ไม้อันน่ะมาเนาะ
<laughs> เด้นี่มีแนวนั่งอยู่นี่เอาไม้ใส่ก็ได้ เอานั่งไม้เอา
สบายดีล่ะ
สบายดีโดยสบายดี
สบายดีพากันเฮ็ดหยังบัดนี้นะ
กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้
กินข้าวปุ้นบ่จ้าเต้า
อ แม่น
แซ่บๆแท้
กินนำกัน
กินข้าวแลง
โดยโดยโดย
<laughs> มื้อนี้หันมาฝากท้องอยู่เรือนสาวน้อยพี่น้อง
<laughs>
เออลืมเนาะ
อืม
ลืมปูเอาเนาะแม่น
ฮะ
ปูเอา ปูตัวนี้
เด้
เมนู พันข้าวปุ้นพี่น้องไอ้มื้อนี้
สวยบ่ปู
อ้าวน้องพามีเพิ่นกำลังเตรียมแต่งข้าวข้าวพี่น้องเอ้ย
นี่ปูแบบนี้เขาว่า
แต่งข้าวข้าว
แม่น
กินอิหยังน่ะ
ปูแบบนี้เออ
ตำปลา
หาไม่จ่อยเอาไปพุ่นแน่
ไทย
ตำข้าวปุ้น
อ่าทงไฟทงมันเนาะ
งามงาม ทั้งงามทั้งแซ่บพร้อม อืม
จังหน่อยเขาจังเก็บเด้อพี่น้องเด้อเฮาปะไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวจังหน่อยจังเก็บ
อืม ทั้งงามทั้งแซ่บ
ไปตัวใดมาปูอีก
ฮะ เดี๋ยวเอามันก็ได้
ดีแต่มีไฟโซลาร์เซลล์
นั่นได้ยังวะ
แต่อันนั้นเนาะ
นี่
ดีแต่มีไพ่
เห็นอยู่บ่แจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
แจ้งอยู่ล่ะเอ้ย
ยืนเอารถพี่น้อง นี่
ของพามีเพิ่นกำลังจัดผ้าขาว มาสู่พี่สู่น้องกินหลายผู้หลายคน มันจังแซ่บ
มาในใช้เรือบัสุคน
เอาข้าวข้าวบาดนี้
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลงนำกัน โอ้รถไถกับพี่น้องเบิ่ง <laughs> ไปจอดอยู่ข้างนั่น เออ
กินกินแม่กินกิน
กินใครสิเปิด
ใช้บ่วงอยู่ใช้ ก่อนนี้นะสิเปิดวงก่อนนี่
เปิดได้ไหม
ยืนเอายืนเอา
เจ้าของวงเปิดวงก่อน
ยืนซื่อๆอย่าติ้งอย่าติ้ง อย่าข้าวข้าว เออถ่าก่อนถ่าก่อนถ่าให้พามีกินก่อนดิพามีเปิดดิพามี
ไปไปไป
สีดำสีดำอันนี้ให้ไม่จ่อยให้ไม่จ่อยเห็ดก่อนก่อน
จับเนาะ
เออพี่น้องกินข้าวเลยเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
สิกิน
ข้าวสามัคคี
เด้อลูกมามาเด้อ
อันนี้กินกับข้าวนี่ ข้างบนมีข้าว
หันปลา
บ่ได้ตัดเนาะ
เป็นจังไดเนาะแซ่บบ่เนาะคือมีแต่หม้อย
เด็ดเอาไผเอามัน
เนาะสร้างว่าว กระปุ่นสองโลป้าโทษพี่น้องเอ้ยไอ้จอยซื้อมา เขาเทมมานำตาใหญ่กว่าทอง
จะไปบายดิ ไม่เห็นจะไปบางลูกเลยนะ
เอา
มามามา
ไปลง
นี่แหละยายบอก
นี่ให้ข้าวต้มนี่มีร้านหรือว่าทางข้าวต้ม
ได้
ไอ้ตู้แล้วสิบถึงนะตู้เนาะ
เรื่องนี้บอก
มีจานพี่น้องเอ้ย มีตู้คำไม่จอยไอ้ด้าไม่เฒ่ายายน้อยยายแหลมยายแก้ว
ลาตี
เราซื้อบอกเก้
คนละตี
พอดีอ้อมเตียง
คนที่อองตี
พอดีสุดเตียงเลย
แม่ แถวเคยแม่ตู้กินในแถวมึงในแม่ตู้ค่ะนอนเลย
โอ้ยมาตู้มันทวีเลยเขาเด้อมาตู้เด้อ
อืม ข้าวเด้อว่าติ โอเค เมื่ออีกบ่เมื่อบ้านเจ้าน่ะ เมื่อบ่ลูก เมื่อลุงเหลื่อมสิพาเมื่อเด้อ
เออ
เด้อ เมื่อบ่ เออขี่รถสีขาว
<laughs> อ่าเธอผู้น้อยๆน่ะแซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บบ่
จากอ้าม
แม่ตู้เจ้าคือบ่จานแท้โลดแม่ตู้
อืม
เฮ็ดให้แน่ยายจ้อย
โอ้ย เด็กก็ได้
เฮ็ดแนวนั้นเอาเนาะ
เด้เออด่า
เออจานโลดแม่ตู้เอ้ย
จกน้ำยายได้
โอ้ยนอนอยู่ในพุ่นแหละ
ไอ้หน้าไว้ไม่มา มันมีเยอะ
บ่พวกหมู่ดอกเต็ก
บ่แม่นเพิ่นจอดรถกลางทางบ่
มามา
บ่
อ๋อดีนะโต๊ะ
โอ้ยช้า
เอาได้ก็แม่ บ่ ป้อนแน่ผู้น้อยๆค่ะ
ก่อนอยู่เด้
อืม
ๆแซ่บบ่ลูก
แม่เฒ่าเมื่อแล้วก็อาบน้ำนอนเจ้า
แซ่บบ่
อ่า ที่อื่นมันได้ตก
กินหน่อยแท้
กินดีๆไอไปเอาอากาศอยู่
กินได้
ลงคลิป
กินได้ไปเลยแดนพร้อมไป เอาไปแดนพร้อมไป
อยู่เฮือนบ่แล้วเนาะบ่เก่งเนาะ แม่นบ่
กินข้าวกันนะ
เมื่อเฮือนบ่แหละเฮือน
อืม
เฮือนแม่เฒ่า
อ้าว
เข้าไปสี
ไปกินไปหนึ่งกิน
เออตรงขะ
ในโลก
เอารถน้ำก็ไปนั่งมันไปจอกมันมีอยู่ไว้
อัน ตรงหันก่อนแหละ
ในจอกอยู่หน้าเฮียหูอยู่ตลอดหน้าไปโลด
มันมีน้องมันน่ะ
ลง
แม่น
ไป
ลงลง นี่กินโลด ไว้
อืมอืมจะขึ้นขึ้นโต๊ะ
แม่จ้อยบ่ถึงป่าได้หาอยู่เอาแม่
ถึงดิ
น่าที่ไปเยินจ้ะ
อืมอืม
อืม ป้อนในลูกหวกน่ะ
อ่ะแม่โจ้
โอ้ยถึงอยู่
พรอยู่เด้
อืม อืม
ทุกคำ ดื้ออยู่ได้แม่
อืม อืมได้ยินแล้ว
มันน้ำล้าง
เยอะเยอะเยอะ
นะ
อืม
เยอะเยอะ
ไปในบู
น้ำล้างหันล้างนี่ไว้ฮดพัก
เอามานี่
อืม
มันบ่เปลืองน้ำ
ห่วย
มันค่ำก่อนแม่เอ้ยมื้ออื่นก่อน
อย่าเฮ็ดเร็ว
ยายแก้วก็มอเจาะแล้วเห็นในคลิปบ่ยายแก้วหรือว่าแนวใด
เดี๋ยวเขาเอา
ป้าเลิกงานแล้วป้ามากูมือ
มาลาตีมา
บ้านนี้ก็มา
นั่งดีๆ นั่งดีๆนะ
เมื่อไรอาบน้ำนอนเลยแมันบอก
บ่ขึ้นก็ย่านะ ยินอยู่ลุ่มนี่น้องก็ยังบ่ได้ขึ้นเลยนะ
หน้าหน้าดินนั่งไอเตียวนี่นะเบิ่งมึงแม่ป้อนเบิ่งนะเบิ่งเบิ่งอายืนดีๆอะ
ดีๆน้องบ่ได้ขึ้น อย่าอย่าอย่าขึ้นไปมัน
ฮะ
มามามา
สิตก
อืม
นั่งดีๆค่ะเออเหยียบขาลง
เออ
อืม
แซ่บบ่แม่
มันเผ็ดมันเผ็ดยากินอันนั้นน่ะ
ฮะ
อ้าว
ย่าเลย
กับเขา
ไม่ใช่คือ
เออ
อุ้มน้องช้าเลย วันนี้ก็อุ้มน้องช้าเลยแล้วอาบน้ำอุ้มด้วย นี่มาจับมาตัดอะไรนี่
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อลาตีถ่ายคลิป
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ยูทูบเบอร์ตัวจริงเงียบ <laughs> แซ่บแรงบ่
ต้องบอกเก่งแต่ว่าลาตีเป็นคนว่า
กินให้อิ่ม
ไปจับกองกู นั่งรถไฟไปซีข้าวเด้อมื้ออื่นเด้อ
ลองลง ลองรถมาเยอะมืออื่น
แม่เฒ่าเพิ่นคือสิแซ่บเนาะแม่เฒ่าแซ่บบ่
แซ่บแล้ว ทุกคำกับผูก
แซ่บ
เลาตักใส่บ่วงแล้วเลาก็
แซ่บ เนี่ย
โอ้บ่มีแขวเนาะบ่ได้พันได้เราอะตักใส่บ่วงเลย
<laughs> แม่น ผักผัดหยำบ่ได้เนาะ
ตักกินเลยดูนี่ ไม่ได้พันพักก็กินไม่ได้
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs>
เราจานนะไปตู้
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวอยู่เรือนเอื้อยน้อยช่วงยามแลงพี่น้องเอ้ย
ผู้ได้น้อยหากินอิ่มหั่น บ่เว้าเลยบ่พวกลูกไอ้น้อยหั่น
แซ่บแซ่บ
ไปแล้วบ่
พันปลามื้อนี้ก็ได้
ไปแล้วไปใช้ไปลงน้องบ่ หาซานา
อาหารแซ่บได้มื้อนี้เนาะ
เออเข้าเฮือน
เข้าไปแล้วก็ดุดเข้าผ้าห่มนะ
บ่เก่งอิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
ลูกอยู่นี่ว่ามาอยู่ที่เกียงก้างเนาะแล้วว่าอยู่ที่คาคอตายได้ค่ะ
น้องรักตีน้องราตรีกินต่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่เอ้ยน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บ <laughs> อ่าทางแม่เฒ่าแล้วจ้ะ
บ่แซ่บจังไดจนเบิด แซ่บแซ่บในทางนี้จนบ่ได้ปากบ่ได้ติง
ตะจงกวนอันนี้ค่ะ
นั่งอยู่ทางนอกแม่เฒ่าก็ได้
เรือเอาไว้ตำมื้ออื่นเด้อ
ส่วนตำ
เหลือพี่น้องไอ้ข้าวปุ้นก็ได้
ห้องแห้งแท้
พอดีเอาไว้ตำเลย
ฮะ
ปับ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 
บอกแหลมมา
มาแล้วพี่น้องแซ่บแห้ง
เออ
ห้องเวลา
ห้องจักห้องหยัง ฮะ
นะอยากยัง
กินข้าวก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าให้ผู้ท่านท่านอิ่มกินต่อบาดนี้ ทางบ่าวเก่งก็สิขอตัวลาพี่น้องแล้วเด้อบาดนี้สิขอจบคลิปนะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยสำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ระวังของกินค่ะ
เริ่มได้เที่ยว